สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นนะ มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Corolla Hi-Touque นะ รุ่นนี้เป็น 1.5 GXi นะครับ เครื่องยนต์ 1,500 cc ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ พร้อมใช้งานเช่นเคยนะ ห่างหายไปนานนะครับเนื่องจากเรา ช่อง YouTube เรานะมีปัญหานะครับผม นะครับ เปลี่ยนช่องทางในการขายไปขายใน Facebook นะซะ เดือนกว่าเลยนะครับนะทำให้ FC หรือสมาชิกนะครับ ลืมกันไปแล้วมั้งนะครับ นะว่ามีรถสวยๆในช่องนี้ด้วยนะ ในราคาเบาๆนะครับคันนี้ 59,000นะ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็น Toyota Corolla Hi-Touque ปี 1999 นะครับจดทะเบียนในปี 1999 นะครับภาษีไม่ขาดนะพรบไม่ขาดนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนเช่นเดิมนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะ เห็นไหมสวยนะ รถนะครับออกสีนะครับ เป็นสีบรอนซ์ อมเขียวนะ เป็นสีเดิมตรงรุ่นนะครับ เป็นสีเดิมของรถนะ มาแบบนี้นะครับ สีสันรอบคันรอบตัวสวยๆนะ สวยงามนะครับ นะ มีการทำสีเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับ ตามอายุของรถนะครับผม นะครับ ไม่ต้องถามหาสีเดิมโรงงานนะครับนะ first paint อย่างนี้ไม่ต้องมีนะ เราไม่ได้ขายรถสะสมนะครับลูกค้านะครับ เราขายรถใช้งานนะครับ เน้นใช้งานนะ ไม่ได้ใช้รถสะสมนะครับ ไม่ต้องมาถามหานะครับ ในเรื่องของ first paint นะครับ เราขายรถใช้งาน เน้นใช้งานนะ บอดี้ไม่มีชนหนักชนเบาการันตีรับประกันให้นะครับ การโอนนะ รับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดัง นะครับ คันนี้กระจกไฟฟ้า4บานเซ็นทรัลล็อกนะครับนะ นี่แผงประตูสวยๆนะนี่ นะครับผมราคา 59,000 เองนะ ครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก1ใบ นะครับเรือนไมล์ใช้งานได้ครบขึ้นครบนะครับ วิทยุ JVC USB DVD CD ได้หมดนะ เสียงดีใสๆฟังสบายๆเพลินๆนะครับ โอ้โหเป็นไง ภายในนะ ใช้ได้ไหม กับการจะเสียเงิน 50,000 กว่าบาท ซื้อรถยนต์คันนี้ไปใช้นะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ชมนะ ทุกซอกเลยดีกว่า เนี่ยรายละเอียดนะครับหลักๆนะครับ นะส่วนใครที่อยากได้รูปภาพนิ่งนะครับใครอยากได้รูปภาพนิ่งนะครับ ทักไลน์นะ โทรมาขอนะครับ ทักไลน์ดีมานะครับ เดี๋ยวเราจะส่งรูปภาพนิ่งให้นะครับส่งรูปภาพนิ่งให้นะครับ มีกล้องถอยด้วย นี่กล้องหน้ากล้องหลังครบเลยนะ ใช้งานได้นะเอา นะครับดูเสียงคาก่อน เอ้ยภายในสิอย่านอกเรื่อง นะจ้ะ อ่ะ ประตูแผงประตูสวยๆนะติ๊กเกอร์เดิมนะเลเวลเดิมครบหมดนะครับผม เนี่ยรถที่เราซื้อมาขายนะ มันก็ เดิมๆแบบนี้นะรถที่พลิกคว่ำชนหนักชนเบานะ ไม่รู้จะไปซื้อมาขายทำไมในเมื่อมีรถสวยๆให้เราเลือกซื้อเลือกหากันอยู่แล้วนะครับ นะ ที่เกียจโกหกลูกค้านะครับที่เกียจมานั่งปั้นนั่งเหลาปั้นคำพูดนะครับ นะให้ลูกค้าเชื่อนะขายแบบเนี้ย สวยๆเดิมๆแบบเนี้ยเนี่ยเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆโรงงานแบบเนี้ย นะไม่มีการจมน้ำนะกำมะหยี่แบบนี้จมน้ำนี่พังแล้วนะครับก็ต้องมาออกมาหุ้มนงหุ้มหนังกันนะครับใครกลัวจมน้ำไม่ต้องกลัวนะครับการันตีในสัญญาให้ด้วยนะครับมีรอย เนี่ย เห็นไหมบางๆนะน่าจะขัดออกแต่ยังไม่ได้ขัดนะครับ เดี๋ยวดูแลให้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ภาษีขาดหรือเปล่า สิงหา68นะสิงหา68นะ ดูขอบกระจกบังลมหน้านะแนวกระจกบังลมหน้านะไม่มีผุนะสีสันพวงราคาสวยงามนะครับ นี่ครับล้อแม็กนะยางปี2022นะเป็นแม็กซิสนะครับขอบ14นะ185 60ขอบ14นะครับใช้งานได้เลยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะการันตีให้นะครับเดี๋ยวรับชมห้องยนต์กันดีกว่าครับผม มารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับหัวฉีดนะ 1,500 ซีซีรหัส 5A FE นะครับ เกียร์ออโต้ overdrive 4 speed นะครับใช้งานได้นะครับเกียร์ออโต้ไม่มีล้อร้อน ไม่มีเปลี่ยนกระตุกกระชากอย่างไรผมพูดชัดเจนในคลิปนะครับไม่มีล้อร้อนนะย้ำนะครับตื่นเช้ามาติดเครื่องเข้าเกียร์รถไหลเลยนะครับไม่มีล้อร้อนไม่มีกระตุกกระชากอย่างไร overdrive ใช้งานได้ครบหมดนะครับ นะสติ๊กเกอร์เดิมๆโรงงานนะ เห็นไหมครับรูเดิมอาร์คเดิมหมดนะครับดูเบ้าโช้คเห็นไหมไล่เข้าไป นะครับเบ้าโช้คเดิมหมดนะครับเนี่ยแผงไฟวอลเดิม นะครับเหล็กตัวถังตรงเล่มนะครับรับประกันการโอนให้ 100% นะครับ เห็นไหมเมนอาร์คอยู่ครบหมดนะครับสีสันในห้องเครื่อง สวยๆแบบนี้เลยสะอาดสะอ้านแบบนี้นะเราดูแลให้อย่างดีนะครับฝากระโปรงแท้ ไม่เคยเปลี่ยนนะสติ๊กเกอร์เลเวลเดิม อยู่ครบหมดนะครับผมนะเพจเดิมสติ๊กเกอร์เลเวลเดิมนะเห็นไหมครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นหัวฉีดนะเดิมๆนะครับควันไม่ไหลน้ำไม่ดันการันตีให้นะครับ นะคันนี้เดินทางไกลได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเดินทางกลับนะ มาซื้อกับเรานะเดินทางกลับไม่ถึงนะ ตามไปซื้อคืนถึงที่เลยนะดีไหม นะครับเดี๋ยวปิดก่อน ให้ดูหน้ารถกันสวยๆนี่นะครับ เห็นไหม Hi-Torque นะ 59,000 บาทเท่านั้นนะโอ้โห มาเอาไปใช้งานนะครับสุดคุ้มนะ ที่สำคัญเป็นออโต้ไม่เคยติดแก๊สภาษีไม่ขาดภายในสวยเดี้ยเลยที่ ให้รับชมกันไปแล้วนะครับผม ด้านหลังเนี่ย ผมเพิ่มอยู่ครบหมดนะครับดู body เห็นไหม เนี่ย body สวยๆแบบเนี้ยเนี่ยรถเนี่ย เห็นไหมเราเลือกเข้ามารถแบบเนี้ย body เดิมแบบเนี้ยแม่น้ำเดิมแบบเนี้ยซ่องเดิมสันเดิมแบบเนี้ย จะไปซื้อรถชนทำไมจะมาถามทำไมรถชนหรือเปล่า คว่ำเปล่าถามทำไม ไม่ซื้ออยู่แล้วเปิดมา ชนหนักชนเบาก็ไม่ซื้อแล้วอะ เนี่ยแบบเนี้ยมีรอยอุดแก๊สไหม นะเดิมๆกาวเดิมหมดเห็นไหมครับเครื่องมือแม่แรงนะเดี๋ยวจัดให้ใหม่นะนี่มาแบบนี้ไม่ได้จัดเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มีไหมกาวเดิมเห็นปะ เห็นไหมสวยๆแบบนี้ซื้อรถชนนำบ้าอะไรก็ไม่เข้าใจนะ ลูกค้าก็จะมาถามเฮ้ยชนหน้าคว่ำเปล่าจะซื้อทำไมอ่ะ เราซื้อมาเราก็หนักเรานะเราลงทุนเนาะ นะครับนะขอให้เข้าใจนะครับซื้อ กับเรานะเสียเงินกับเรานะได้ใช้รถนะ นะครับฮะต่อรองได้นะมารับเองนะครับรถอยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอก รังสิตปทุมธานีนะครับผมนะพร้อมใช้งานเลยภาษีไม่ขาดรับประกันการโอนรับประกันการเกิดอุบัติเหตุ 100% นะ น้ำท่วมชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำใดๆนะครับนำกลับมาคืนที่บ้านได้เลยนะคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมรถคันนี้นะ เดินทางไกลได้เลยใช้งานสำหรับคนงบน้อยที่ไม่ต้องซ่อมมาแล้วนะครับผมซื้อไปเลยแค่นี้นะ59,000 บาทเท่านั้นนะมีบริการขับสู่ต่างจังหวัดนะครับโทรมาคุยนะ ผมฟิล์มเพิ่งติดเอาลืมเลยโอ้โหลืม present เลย ฟิล์มใหม่นะฟิล์มเพิ่งติด3วันเนี่ย ดูดิ 60% บานหน้า40โอ้โห มีบิลนะมีบิลนะไม่ใช่ขี้โม้นะ อ่ะดูดิ ใหม่ป่ะ นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจชอบยังไงโทรมาคุยกันนะครับนะเพราะขาใจดีมากนะครับผมฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับครับผม